บัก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 ฮ่าเอาละครับเดี๋ยวหยุด stop your mouth สวอลหูปากเลยหยุดเดี๋ยวนี้นะครับผมโอเคคือผมขอเกริ่นก่อนเนาะสำหรับหอคอยแห่งนี้นะครับผมทำไมมึงไม่อัดคลิปในการสร้างทำในการทำลงไปแล้วพี่ซึ่งพวกมึงจะดูไหมครับผม <laughs> ซึ่งและอีกอย่างมันไม่เกี่ยวกับปัจจัยในการเอาชีวิตรอดเนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมชอบผมก็แค่ทำมันแค่นั้นนะครับผมชอบหอคอยอยู่แล้วถ้าใครย้อนดูคลิปก่อนผมก็น่าจะเห็นนะบ้านผมยังมีปราสาทหอคอยเลยเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอสัก สำหรับคลิปนี้นะให้แก่หอคอยนะครับขอ20ไลค์ถึงไหมวะก็ขอให้มันถึงนะครับผมเลื่อนลงไปดูไลค์นะ ว่าถึง20หรือยังถ้าไม่ถึงก็ขอคนละไลค์แค่นั้นกำลังใจนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวแล้วถ้าใครที่บอกว่าแล้วแต่มึงดิพี่อะไรประมาณนี้โอ้ยผมว่าคุณผู้ชมไม่ใจร้ายกับผมขนาดนั้นเนาะคนดูช่องนี้น่ารักทุกคนนะ ให้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JJJ Channel นะครับผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งขอเปลี่ยนชื่อช่องนะวันนี้นับแต่วันนี้เป็นต้นไป JJJ Channel ไม่มีแล้วครับผมเปลี่ยนเป็น ให้ครับยินดีต้อนรับนี่คือช่องของบัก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 ฮะ โอเคตอนนี้อยู่ใน Minecraft PE เวอร์ชัน 1.14.60 ใน map เอาชีวิตรอดของอัลเบิร์ตไอสตีฟนะครับผม EP ที่ 13 หรือ 10 13 มั้งผมว่า โอเค อ่ะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นแทะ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  เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเห็นอะไรข้างหลังไหมครับผมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวพาไปดู อ่าฮะโอ้เสร็จแค่ข้างนอกนะข้างในยังไม่เสร็จ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับผมรีบเนาะไอ้เหี้ยคือ เดี๋ยวต้องเราต้องขึ้นไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนเนาะมันก็สวยหรือเปล่าครับผม มันก็โอ้น่าจะโอเคอยู่มั้งผมว่า <laughs> เอ้ย เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเอาปีกนะครับผมเพื่อที่จะมาโดดกระโดดหอคอยเล่นเนาะนี่ อ่ะฮะซึ่งไอ ผมก็ได้เอา snowball มาปล่อยนะครับผม ก็มันก็ตามเก็บพวกอันนี้ซะหมดเลยโอ้โหนี่รายละเอียดเดี๋ยวผมเดินดูรอบๆก็ได้เนาะ อือฮึ อ๋อฮะ อ๋อฮะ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  มันเร็วไปไหมครับผมมันก็ประมาณนี้แหละ มันก็เหมือนกันทุกๆด้านแหละ โอเคส่วนข้างในนี่ คือมันก็ <laughs> ยังไม่เป็นหาหิวอะไรเลยนะครับผม โอเคไหม ข้างในมันก็งันๆนะ เดี๋ยวนะเพราะเดี๋ยวค่อยมาทำนะครับผมเพราะ ผมทำหอคอยนี่แล้วเราจะไปเอาปีก เพื่อที่จะมากระโดดจากหอคอยตรงนี้เพื่อลงไปสู่บินดูแมปนะครับผม เดี๋ยวนี่ก็ได้ผมก็ได้เปลี่ยนไปกินไก่แล้วนะ อือฮึ ข้างบนก็เป็นอะไรประมาณนี้เนาะ โอ้โหแต่เราอย่าเพิ่งโดดลงไปนะนี่คือมึงยังไม่มีปีกนะ โอ้ย แช่แด้โอ้ยทำไมยากตรงนั้นมันไม่ขึ้นเป็นข้าววะโอเคไป กันเถอะครับผมเดี๋ยวมันก็ประมาณนี้เนาะโอ้ยเดี๋ยวด้านนี้มันสวยไหม อ๋อโอ้ว้าวดูได้รอบด้านนะครับผมดูได้รอบทิศเลยเฮียนี่ก็สูงมากนะตกลงไปตายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เลย อ่าฮะ อ่าฮะ วิธีลงที่เร็วที่สุดยังไม่มีนะครับผม ก็ต้องค่อยๆกระดึบกระดึบกระดับกระดับอะไรประมาณนี้โอเคตอนนี้ก็ถ่ายตอนกลางวันนะครับผมคลิปนี้ ผมเลิกผมคือว่าช่วงนี้ก็เป็นประมาณว่าเดี๋ยวหน้าโทรมนะครับผมถ่ายตอนตีหนึ่งตีสองไม่ได้หรอ โอ้ย โอเคไปเดี๋ยวอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมไม่ก็มีเหี้ยอะไรทั้งนั้นนะครับไปหาเอาข้างหน้า โอเคไหมเดี๋ยวอันดับแรกเพราะว่าที่นั่นมันน่าจะสูงลิบลิ่วอยู่เลยเนาะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งผมว่านี่สมุด Feather Falling 4นะครับผมเวลาตกจะได้ไม่ตายเนาะโอเครองเท้าเอามาเลยเอามาเลย4ก้อนอ๋อฮะเพชรไปหาข้างหน้าได้ครับผมส่วน map อัปเดตใหม่มันก็ไม่มีส้นตีนอะไรทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวนะอัปเดตแบบก็ไม่มีส้นตีนอะไรทั้งนั้นแหละมันก็อยู่อย่างนี้เนาะเดี๋ยวก็ตีรองเท้าใส่ Feather Falling นะครับผมเวลาตกที่สูงจะได้ไม่เจ็บอะไรประมาณนี้ อ่าฮะเปลี่ยนรองเท้าครับผมส่วนอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนเนาะ อ๋อฮะเอาไม้ติดตัวไปด้วยก็ดีนะครับผมไม้ อ๋อฮะอ๋อไม้ผมอยู่ไหนเอ่ย โอเคไหมอ๋อฮะเอาไปโอเคแค่นี้พอนะครับผมนกแก้วนี้ก็ยัง <laughs> ไม่ได้มายุ่งยังอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่ EP นู้นๆนะ สำหรับใน Nether นะครับผมมันก็ไม่มีอะไรอัปเดตมากนี่บล็อกเราต้องเก็บไปให้หมดนะ บล็อกพวกนี้คือแบบว่ามัน โอ้โหวัวร้องดังชิบหายเลย อ่าฮะโอ้โหเสียงเพื่อนบาเป็นฝูงนะมึงแล้วโอเคเดี๋ยวบล็อกพวกนี้เราก็มันก็สำคัญนะครับผมเพราะเราต้องใช้ในการต่อตัวและของพวกนี้มันก็เป็นขยะด้วย ซึ่งผมก็มาผิดทาง <laughs> ตรงด้านนี้ โอเค ฮะ อ่ะโอ้ยมืดแล้ว อ๋อถ้าใครยังไม่ดูตรงนี้ผมว่าผมเคยพามาดูแล้วนะ โอเคโอเคไหมต้องโดดแม่นๆนะครับผมอู้โอ้ตกใจชิบหาย โอเคสำหรับฟาร์ม ender pearl ของเราก็ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลย <laughs> มัวแต่ไปสร้างหอคอยอะไรนั่นอยู่ไงมันก็ไม่ค่อยได้มายุ่งเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวนะเราก็ต้อง นั่นคือที่ประตูนะครับผมประตูการไปของเรา มันก็สร้างได้เรื่อยๆมันก็มาเรื่อยๆนะครับผม Enderman หน้าโง่ตรงนี้แนะนำให้เอาน้ำมาใส่ดีกว่านะครับผมถ้าตกลงไปเราตายไหม ไม่ตายนะครับผมเพราะว่าเรามี Feather Falling เนาะ โอเค Ender Pearl เอาไปสัก หนึ่งชุดก็โอเคแล้วมั้งเพราะมันเยอะแยะอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะตกลงมาเลยนะครับผม ก็มา AFK เอาแล้วกัน วันนี้เรามาตามหาปีกทั้งนั้นนะครับผมปีกปีกปีกไม่ใช่ปีกไก่นะแต่เป็นปีกอะไรวะปีกอะไรวะ โอเค ถ้าเราต้องต่อบล็อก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  ขึ้นไปในบริเวณ ประมาณ นี้ โอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงกาก่อนกาก่อนโอเคโอเคโอเค โอเคแล้วก็ โดดลงมาเลยครับผมโอ๊ย มันเอายังไงก็ได้ป่าวะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อือฮึอือฮึ ต่ออย่างนี้วางอย่างนี้แล้วก็ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วก็มันก็ไปต่อไม่ได้ไงมันก็เป็นซะอย่างนี้ฮะก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้เนาะ มึงมองหน้ากูทำไม ไอ้เวนไม่เคยเห็นเหรอ อ่าฮะแล้วก็ <laughs> เอากูต่ออะไรกูงงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอ่าฮะอ่าฮะโอเคโอ้ย ตรงนี้ขุดทิ้งได้เลยนะครับผม pickaxe ผมลั่นมากเลยตอนนี้ pickaxe ลั่นมาก อือฮึ ก็เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้โอ้อย่า ระวังนะ โอเคเดี๋ยวก็ต่อรอบๆรอบๆไว้นะครับผม เวลาเรากลับมามันก็จะร่วงจะได้ไม่ร่วงแอะลงไปเนาะ โอเคไหม อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ ถูกบอก โอเคในการไปครั้งแรกนะครับผมเรายังไม่ไปเลยเราต้องเอาของเก็บไว้ที่นี่นิดนึงเนาะ อ่าฮะซึ่งผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยต้องมาคาบเอาข้างหน้าตลอดนี่แหละครับผมสาเหตุที่พกไม้ตลอดเวลาและเหล็กเราก็เกลี้ยง ตัวไปแล้วนะครับผมปกติผมถ้าสังเกตผมพกเหล็กตลอดเวลาเนาะ อ่าฮะแต่คลิปนี้มันไม่มีมันพกไปไม่ได้นะครับผมเก็บ มันเก็บของเข้าตัวเร็วเร็วที่สุดยังไงวะครับผม ผมก็ไม่รู้เนาะ <laughs> Ender Pearl ไม่ต้องเก็บแล้วครับผม Ender Pearl เอามาอ่าฮะเราต้องของพวกนี้ก็เก็บไปเก็บไปให้หมดแหละเพราะว่าในวันนั้นมันอาจจะมี bug หรืออะไรสักอย่างที่ให้เราตกโลกไปเลยนะ ไอ้เหี้ยแป๊บหนึ่งนะมันจะเป็นนิกหลุดโลกไว้ได้นะครับผม ใครรู้นะครับผมว่ากดปุ่มไหนที่มันเก็บของได้รวดเร็วนี่คือคอมเมนต์ด้วย <laughs> โอเคซึ่งผมไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเกือบลืมชุดเกราะกูไอเวน แพงนะเนี่ยแพงนะ60 60กว่าเลเวลนี่คือมันก็แพงอยู่เนาะ เฮ้โอเค ทิ้งไปเลยครับผม เฮ้ยไม่ทิ้งไปเลยเขาเก็บใส่กล่องก็ได้อะ เดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันหายโอเคไป อ่าฮะเลเวล10นี่ไม่หัวซาหรอก เพราะว่าฟาร์มพี่มันเยอะอยู่แล้วด้านเลเวลเนี่ยโอเค ปั๊บ เป็นอันดี ดี มัน bug เหรอครับผม เอาตรงนี้กู bug ไอเวนโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง มัน bug เหรอครับผมตรงนี้ โอ้โห อืมฮึ โอเค โอเคบอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราต้องล้อมนะครับผมโอ้ยเหี้ยตรงนี้เอาบักเติมต่อเติมให้ต่อเติมให้เติมให้โอเค ดีอยู่นะครับผม ป่าดีดับปั๊บป่าดีดับปั๊บป่าดับปั๊บป่าอ้าว โอเคก็กลับไปเอาของนะครับผมเดี๋ยวขอดูลาดเราก่อน นั่นอะไรเอ่ยเรือครับผมอู้ อ้าวเหี้ยกูไม่ได้มองหน้ามึงเดี๋ยวกูกลับไปเอาของก่อนเดี๋ยวมึงเจอกู โอ้เมื่อกี้ผมเจอเรือเลยหรือเปล่าครับผมมันอะไรจะไปด่วนจีมันนี่ขุดเลยนะครับผมไม่ การเก็บมันเก็บยากแต่ขุดมันขุดง่ายเนาะ โอเคขุดไปเลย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  อือฮึโอเคจัดของแป๊บหนึ่งเนาะเสื้อเกาะใส่เข้าไป ลองเกิบแล้วก็หมวกเอ้ยเกิบนี่อะไร อันนี้ Deep Strider นะครับผมว่ายน้ำเร็วเอา Feather Falling มาฮะ โอเคโอเค ปับพร้อมครับผม จะแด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 เมื่อกี้ผมเจอเรือหรือเปล่าไอ้เหี้ยซึ่งมัน ผมได้ก็ได้รู้มานะครับผมว่ามันหรือ ผมสงสัยผมไม่ทันนะครับผม ผมเพิ่งรู้ว่ามันปีกมันไม่ได้มีแค่อันเดียวเนาะโอ้ย มึงยังไม่หายแค้นกูอีกแล้วมึงยังไม่หายแค้นกูอีกเหรอมึงยังไม่หายแค้นกูอีกเหรอ ดาบที่แรงนะน้องโอเคเมื่อกี้เรือเราอยู่ตรงไหนครับผม อ๋อฮะทอดผมโอ้ยกูลืมมาทอดมาว่ะแต่ไม่เป็นไร วางมั่วซั่วก็ได้นะ อู้หู พยายามก้มไว้นะครับผมไม่ใช่ถิ่นเรานะ มันไม่ใช่ถิ่นเรา อือฮึ อู้หูแล้วเราจะไปยังไงเอ่ย โอเคไม่เป็นไรผมเล่นสกายวอลบ่อย อ่ะก็ต่อบล็อกกดชิปอย่าหลุดเป็นอันพอครับผม เลเวล68ท่องไว้ในใจนะครับผมเลเวล68ถ้าหลุดนี่กูร้อง <laughs> ถึงจะได้ทั้งชุดดีมา ปั๊บช้าๆเล่นพระเล่นงาม โอ้ยโอเคโอเคโอเครอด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 ถือว่ารอดนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปทำทางดีเนาะ อ๋อบอกแล้วไอ้สตีฟมากับดวงนะครับผมไอ้สตีฟแต่ถ้าเจอปีกนี้จะดวงดีมากกว่านี้เนาะ ก็โอ้โหทำไมต่อนานจังวะเมื่อกี้ ทุบไปด้วยขอกลับบ้านนะครับผมของพวกนี้เอาไปปลูกที่บ้านแล้วกันนะขอแค่นี้พอนะครับผม อ่าฮะแล้วก็มันก็ต้องใช้บล็อกอันนี้ในการปลูกเนาะเดี๋ยวค่อยมาขุดไปแล้วกันโอเคเดี๋ยวไปสำรวจเรือกันก่อนดีกว่านะ ใจสู้หรือเปล่าโอ้โห วางบล็อกไว้จะได้ไม่เป็นหลงทางนะครับผม อ่าฮะหลงทางเสียเวลา หลงพนาซอดปะติ้ว ถ้า <laughs> ใครรู้จักดีคือแสดงว่าคนแถวถิ่นเดียวกันนะครับผม โอเค อ๋อ ซึ่งผมมีแมปก่อนๆนะผมได้มาที่นี่แล้วมันก็ตกหลุดโลกไปเลยนะครับผมนั่นคือบทเรียนเนาะ เดี๋ยวอ๋อ ไอ้นี่มันธนูยิงตายไหมครับผมเอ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 นั่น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  ปั๊บไม่เข้านะครับผมธนูยิงไม่เข้าโหมันวาร์ปได้แบบปล่อยมันไปดีกว่า อ๋อฮะเดี๋ยวกูมาลื้อปราสาทแม่ง <laughs> โอเคเดี๋ยวโอ้โหอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยนั่นนะ มันน่าจะเป็นปราสาทอีกแห่งหรือเปล่าครับผมอุ๊ย อ้าวพวกมึงเป็นอะไรกัน อ๋อฮะ พวกมึงทำร้ายกันเหรอ โอเครวมหัวกันไว้นะเพื่อนเราโหดมาก แยกกันเราอยู่ ซึ่งอะไรวาร์ปอยู่แถวนี้ผมก็ไม่รู้นะ อ่าฮะ โอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไปยังไงเอ่ยโอเคอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อ๋อแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อฮะ ที่นี่มันมีกล่องไหมครับผม เอ้ย โอ้ยเวนกูตกใจหมดเลย แล้วเรากูจะขึ้นยังไงธนูลั่นๆนี่แหละ โอเค แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้มันคือทางไป เรือหรือเปล่านะครับผมทางนี้มันไปเรือนะครับผมเดี๋ยวขอไปสำรวจตรงนี้ก่อนนะโอเค บล็อกที่ว่าโอ๊ยขุดไปด้วยขุดไปให้หมดแหละเฮียเดี๋ยวกูมาโละไปหมดเลย อ๋อฮะตรงนี้มันก็ต้องสู้นะครับผมแยกกันเราอยู่รวมหมู่เราตายโอ๊ย เอ้ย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 โอ้ยระวังนะระวังนะพยายามเกาะก่อนแน่นๆนะ <laughs> เกาะแน่นๆนะน้องแน่นนะโอ๊ย อีเวนเดี๋ยวนะ เราต้องพยายามไม่ขึ้นที่สูงนะครับผมเพราะว่าเราตกมันจะทำให้เราตกลงไปตายอ้าย ไม่ โอ้โหเป็นฝูงเลยมึงเอ้ย อุ้ยแป๊บนึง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 โอ้โห โอ้โห โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเป็นฝูงเลย เอ้ยเอ้ยไอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอเคถึงที่หมายโดยปลอดภัยอะไรเอ่ย อ๋อ Fire Protection แล้วก็สะท้อนกลับแล้วครับผม ส่วนนี้ก็โอ้เก็บไปให้หมดแหละเก็บไปให้หมดแหละ อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นผู้เฒ่าผู้แก่กำนางโอ้โห อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ไปอยู่ที่ไหนเธอ อุ๊ยอะไรเอ่ย เมื่อกี้ครับผม บล็อกไม่สำคัญทิ้งไป อ๋อชุดเกราะซึ่งตอนนี้เรามันก็เทพไปแล้วแต่มันก็เทพได้อีกนะ ผมก็ไม่รู้นะดาบส่วนดาบนี้ผมมีหมดแล้วเนาะอ๋อก็ขอไม่รับไว้แล้วกันนะ ขอบใจไหลในความมันดีแต่เราอยากแต่ถ้าจะให้ดีขอเพียรดีกว่าโอ้ย2 เม็ดเองไอเวน โอเคเดี๋ยว อ๋อข้างบนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ไม่มีอะไรจริงๆเนาะ โอเคป้า feather falling อย่ายิงเรานะเพื่อน อ๋ออย่ายิงไม่เอาไม่ลอยไม่โมหูลอยอุ้งลุง <laughs> โอเคขุด เอ้ยพยายามขึ้นที่สูง พยายามที่สูงไม่ต้อง โอ๊ยทำไมมึงเยอะจังวะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มึงด้วยมึงด้วยมึงอุ้ย ไอ้เหี้ยเกาะกูโหดกูบอกเลยอ๋อของนี่เอ็นนี่คือ กล่องไอ้นั่นนะครับผมมันซึ่งว่ามัน ก็สามารถคราฟได้เองแหละอู้หูเพชร อ่าฮะลงทุนที่จะคุ้มนะครับผม โอ๊ย มึงเป็นอะไรนักหนาไหม กูถามมึงหน่อยจริงๆมึงเป็นอะไรกับกูนักหนา โอเค นี่ซิวทัศน์นะครับผมนี่ก็ฟอร์จูนอู้หู ซึ่งมันเป็นของดีทั้งนั้นนะครับผมแต่ผมมีแล้วไงผมไม่เอาผมไม่โลภขนาดนั้นนะฮะกล่องนี้กูจะขุดไปทำไมกูก็ไม่รู้ คราฟใหม่ก็ได้นะครับผม เอ้ยหน้าตาดีหาไม่มือใดก็ได้ ยิงกูแล้วครับผมนี่เราจะลอยอุ้งหลุงข้ามไป โอ๊ยมันไม่ยิง <laughs> เดี๋ยวไอ้เหี้ยผมตั้งใจว่าให้มันยิงผมแต่เมื่อกี้ โอ๊ยโอ๊ยนั่นไงไอ้เหี้ยพอไม่ได้ตั้งใจมึงก็ยิงกันจังเลย โอเคไม่เป็นไรเราไม่อยู่แล้ว เราไปโอ้ไปไม่ได้นะครับผมเราน่ามีแววจะตาย กันที่นี่หรือเปล่าโอเค โอ้ยมึงยังตามมายิงโดนอีกเหรอ ส่วนตรงนั้นมันก็ไม่น่าจะมีอะไรครับผมเพราะจุดมุ่งหมายเรามาเอาปีกผมไม่สนอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวค่อยกลับมากันทีหลังเนาะซึ่งตอนนี้ผมอยากเล่นปีกมากเลยอ่ะเราซึ่ง ทะลุไปเลย อย่ายิงนะอย่ายิงอย่ายิงไม่โอ๊ยอีเวน เฮ้ยเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ แม่เป็นอยู่กันเป็นครอบครัวเลย โอ๊ยก็จริงกูจ้าง เฮ้ยโอเคเดี๋ยวโอ๊ย มึงก็ยิงกันจังเลย อ่าฮะเราก็รอหมดแล้ว ลงไปแล้วก็บอกโอ้ยเหี้ยผมพูดไม่เก่งเลยเหี้ยจังหวะที่ทำอะไรไม่ถูกต้องใช้สติปัญญาสติมาปัญญาเกิดสติเปลิดกูไม่อยู่กับพวกมึงแล้วโอ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้ยสูงสูงสวยสวยชิบหายเลยโอเคประทังชีวิตด้วยอย่างนี้นะครับผมโอ้ย ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง ป้าบ อย่าสูงอย่าสูงโอ้ยตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปสำรวจก็ได้ลงไปอีก <laughs> โอเค โอเคไปยุ่งไปดูไอ้นี่เราดีกว่าเนาะ อ๋อฮะโอ้ก้มต่ำไว้ครับผมก้มต่ำไว้โอ๊ยมึงก็กูไม่กูก็มาแบบเรียบร้อยเรียบร้อยของกูนะมึงมาไอ้เหี้ยโดนใครกูไม่รู้นะโดนใครกูไม่รู้นะโอ้จังหวะ <laughs> เข้ามามึงด่าได้เข้ามา ด่ากูไม่รู้ติ้งน้อง อ่ะฮะ โอเคเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวสำหรับตรงนั้นค่อยไปสำรวจก็ได้เมื่อกี้ผมยังสำรวจไม่หมดเลยเหลือปีกข้างนั้นนะเอ้ยเหลือฝั่งเรียกเป็นฝั่งดีกว่า โอ้อะไรเอ่ยลอยอุงลุงอุงลุงมา ฮะ ตรงนี้มันมีครับผม เวนแล้วกูต้องไปยังไงเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว นี่เลือดเลยอุ้ย ขอโทษพี่ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษครับพี่ เหมาะกับพี่ดีครับผมเหมาะสมกับท่านเอาไว้เอเวน กูนี่เซียนสกายวอลบอกเลย ออยออยออย อูอีอาอูอาอูอาอูอาอีไอออยออย เราต้องระวังนะครับผมถ้ามันทำให้เรา ลอย อ๋อฮะขุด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 พังแม่งเลยเราไม่สนอยู่แล้วเลยเฮียเพราะ ผมอยู่กับโลกความเป็นจริงเลยครับผม เราไม่ค่อยสนอะไรพวกนี้อยู่แล้วอ๋อฮะ ตรงนี้เป็นยาอะไรเอ่ย อ๋อยาฮิว2นะครับผม ซึ่งของพวกนี้ผมก็ไม่รู้ผมจะเก็บมาทำมะเขือเปราะอะไรเนาะรองเท้ากางเกงอะไรพวกนี้ไม่สนหรอก ปีกกูอยู่ไหนอ้าวนั่นไงครับผมเจอแล้วแต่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 โอ้ ในที่สุดความฝันที่เราจะบินได้ก็มาถึง ของดี อุ้ยสนแต่เพชรทั้งนั้นครับผม อุ้ยเหล็ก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 ผมหมดเหล็กผมหมด ฮะฮะฮะเพชรเพชรเพชรอ้าวที่จริงบล็อกพวกนี้ผมไม่สนก็ได้นะ นี่บล็อกพวกนี้เอาทิ้งไปก็ได้นะครับผมเก็บเอาของดีผมดีกว่าเนาะ ชุดเกราะอะไรพวกนี้มันสำคัญกว่า โอ้ยนี่มันมี demanding ผมก็มีหมดแล้วแต่มันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับผมก็ เก็บพุ่มหัวไปนะครับผมทองนี่ บทจะไม่มีก็ไม่มีนะครับผมโอเคปีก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 ปั๊บ เดี๋ยวนะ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 เมล็ดพันธุ์ตรงนี้เรามีหรือยังเอ่ย มีแล้วมีแล้วกูจำได้ แล้วกูเอาอะไรทิ้งเมื่อกี้โอเค โอเคเอ้ยปีกปีกมาแล้ว อ๋อกลับบ้านเราดีกว่านะครับผมเหนื่อยภารกิจเสร็จสิ้นไอ้เหี้ยอะไรกูก็ไม่สนดังนั้นกูบอกเลย โอ้ย สงสัยนี่เป็น บ้านเรากลับทางไหนครับผม โอเคใส่ปีกดีกว่าเนาะ อ่าฮะบินครับผม วิว โอ้โห โอ้โห เฮ้ย what the mail เอ้ยเดี๋ยวก้มต่ำไว้นะครับผมลูกพี่ก้มต่ำครับลูกพี่อ้าอย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผม แม่งไอ้เหี้ยเดี๋ยว ปีกนี่คือมันก็มีประโยชน์หลายอย่างอยู่อ้าไอเวนโอ้ยปีกกู ไม่สมหน้ามึงไอ้เหี้ย ลงมา อ๋อทำไมมันให้ผมขึ้นไปสูงโอ๊ย อ๋อผมต้องการแค่ปีกอะโอ๊ต โอ้โหเดี๋ยว ปีเข้าตัวยังปีเข้าตัวแล้วไปเลยนะครับผม กลับดีกว่าเนาะเราไม่อยู่แล้วเขาไล่แล้ว โอ้ยเฮียนี่ผมพูดรู้เรื่องหรือเปล่า เมื่อกี้ผมไม่รู้ผมพูดอะไรออกไปบ้าง โอ้ยหรือมันจะเป็น ความที่เราหลง ทางหรือเปล่า เฮียทางไหนโอ๊ยมึงก็ไล่กูจังเลยลูกพี่ครับผม ผมไม่ทำอะไรให้พวกมึงครับผม มึงทำฟาร์มกูไงมันบอก <laughs> โอเคกลับบ้านกลับบ้านอ๋อฮะเดี๋ยวไว้ค่อยมาสำรวจทีหลังแล้วกัน เพราะว่ากูอยากได้แค่ปีกอย่างวะนี้นะนี่ไงนี่ไงเจอแล้วEnder Pearl นี่ช่วยได้เยอะนะครับผมในการย่นเวลาไอ้เหี้ยผมติดหรูไงชอบ ไม่ชอบเดินอะเข้าใจปะโอ๊ยก้มไว้โอ๊ยกูว่ากูก้มแล้วนะ มึงก็หาเรื่องจังเลยลูกเพ่ อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อเราต้องเคลียร์ตัวนี้ให้เสร็จนะครับผม เพราะว่าทางต่อไปนี่คือความอันตรายอันดุเดือดของเรา อ่าฮะอ่าฮะ มานี่ ไอ้เหี้ยเข้ามาใกล้กูอีกแล้ว โอ๊ย โดนโดนโดน โดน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  ทำไมมึงหายโกรธกูยัง มึงไม่หายโกรธที่นี่ไม่มีน้ำให้มึงลงหรอกอ่าฮะดันไปมาแล้ว โอ้โห โอ้โห อือหือ ก้มต่ำไปแล้วนะก้มต่ำไปแล้วนะ ตายยังตายยัง ต้องชัวร์นะครับผมว่ามันตาย ฮะโอเค แต่ถ้านี่กูตายกูจะร้องนะ โอ้โหเดี๋ยว อันตรายมากเลยจังหวะนี้ โอ้ยเอขอโทษขอโทษครับพี่ขอโทษครับลูกพี่เอ้ยขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับวิ่ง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 เมาส์อย่าสั่นเมาส์อย่าสั่นเอ้ยเฮียกูผมไม่กล้า ตีเมาส์เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเมาส์สั่นเมาส์สั่นแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยวิ่ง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  เอ้ย กลับไป โอเคโอเคโอเคโอ้ยเดี๋ยว เรากลับมาที่โลก เกือบจะถึงบ้านแล้วนะครับผมอีกนิดเดียวถ้าเราไปตรงนี้มันจะไปโผล่ที่บ้านใช่ไหมถ้ามันก็น่าจะใช่แหละ อือฮึอือฮึ I say goodbye วับโอ้โหกลับมาพอดีมืดนะครับผม มืดมันมืดตึ๊ดตื่อเลยอุ้ยอุ้ยโผล่ตรงไหนเอ่ยโผล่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 ที่นอนที่นอนผมว่าเราจะมีนะ ขอนอนก่อนขอนอนก่อน โอเคอ๋อมาโผล่แถวฟาร์มไก่เรานี่หว่านั่นไงฟาร์มไก่เราส่วนมึงก็มึงมาจากโลกดีเอ็นงั้นเหรอ จุดที่มาโผล่ตรงนี้เพราะว่าจุดเกิดเราอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะผมยังไม่มีบ้านเนาะผมเลยได้พึ่งพาการพกเตียงไปไหนมาไหนด้วยนะครับผมพกเตียงแล้วก็วิ่ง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 ค่ำไหนนอนนั่นฟาร์มไก่เราก็17ไอ้เหี้ยมันก็ต้องมา AFK แหละ เพราะผมดึงมาชุดหนึ่งไง โอเคโอเค Ender Pearl นี่เอามาเล่นได้นะครับผม ใครอยากเล่นก็เล่นได้ เล่นได้ เล่นได้ โอเค happy ending แปลครับผม นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเล่นมานาน <laughs> หลายอารมณ์ดีครับผมวันนี้ อ้าวอยากไปเป็น โอ้ บินไปเอ้ย Ender Pearl ปาไปเลยนะครับผม บอกเลยจังหวะนี้ Ender Pearl ปาไปเลย Ender Pearl ผมเยอะครับผม ผมมีฟาร์มผมบอกแล้ว อ่าฮะ โอ้โหโอ้โห อุ๊ฟ อ่ะโอเคโอ๊ย แต่ในที่สุดเวลาที่การรอคอยก็มาถึงนะครับผม ความฝัน นิดนึงไอ้เหี้ยนี่เพิ่ง EP 13 เองในการเอาชีวิตรอดของไอสตีฟนะครับผมมันก็สร้างอะไรอย่างนี้แหละ โอเคเดี๋ยว ถ้าใครฟังมาอยู่ถึงตรงนี้นะครับผมเพราะว่าทำไมมึงไม่สร้างให้ดูเป็นถ่ายอัดคลิปการสร้างหอคอยนี่นะพี่เพราะว่าอันดับแรกนะครับผมมันไม่ใช่ มันไม่ได้มีปัจจัยในการเอาชีวิตรอดเนี่ยนะครับผมเพราะว่ามันอย่างเช่นคล้ายๆแบบ มึงจะฟาร์มไก่อะไรมึงประมาณนี้ซึ่งมึงจะทำก็ได้ฟาร์มไก่เพราะมันนั่นก็เป็นปัจจัยในการ เป็นอาหารให้เรานะ ส่วนตัวนี้คือมึงไม่ต้องทำมาแล้วก็ได้ทำเป็นเสาโง่ขึ้นมาก็ได้นะครับผมไม่ต้องทำเป็นอะไรอย่างใหญ่ๆโตมโหฬารอะไรอย่างนี้หรอกผมเลยไม่ทำไงเหี้ยแต่ทำให้ดูก็ได้นะครับผมแต่ต้องไลฟ์สดเอาเนาะ <laughs> โอเคสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะกดติดตามให้ด้วยเด้อนะครับผมแล้ว เดี๋ยวถ้าไม่เป็นการรบกวนก็ช่วยกันกดแชร์ออกไปเนาะคนนอนไปกำลังใจสำคัญที่สุดนะครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมกับไอสตีฟของเราเพราะวันนี้สตีฟก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม